เจมส์คู่พี่ไม้แล้วให้บอลคู่ให้เขาได้ซ้อมคู่กันสักเกมดิ แล้วเดี๋ยวเจมส์ค่อยมาซ้อมกับพี่เจมส์คู่พี่ไม้ไป เป็นไงเจมส์สรุปว่าติดไหม
ติดอะไรเอ่ย
ติดไอ้นี่ไงตัวนักกีฬาเขาคัดกันมายัง
ยังไม่คัดเลย
เอายังไม่ได้คัดเลยเหรอเอานึกว่าคัดแล้ว
ใช่ ยังเลยครับ
อ๋อ
โอ้ยรีบนะคัด
เขาสรุปเขาสรุป
คัดแล้ว
เขาเพิ่งจะสรุปวันที่ในการแข่งแล้วนะเมื่อกี้พี่ประชุมมา
กันยา เท่าไหร่นะ
สิบแปดเราประชุมได้เหรอ
ผมไม่ได้ไปผมไม่ได้ไปแต่
เมื่อกี้เข้าประชุมได้เหรอเพิ่งประชุมเมื่อตะเกีย
ผมไม่ได้ไป
ตอนสี่โมงครึ่งเนี่ย
แต่ว่าเขาประชุมเอ้ยเขาพูดว่าจะแข่งกันยาใช่ไหม
แต่คนหญิงใครไม่มีใครเข้าเลย
จริงเหรอ
เออ
กรรม
ไม่เห็นมีประธานชื่ออะไรนะประธานชื่ออะไรนะ
ประสานกัน ประสานกันกันยังไงเนี่ย มีใครเข้าเลย
ใส่คนไม่ คนที่เป็นเจ้าภาพอะพี่ว่าเขาหลุดเพราะว่าตอนแรกเขาก็ไม่ได้ส่งหาพี่แต่คนที่เข้าประชุมอะบริษัทลาวเนาะรู้จักกัน
อ่า
เขาไลน์บอกพี่บอกคุณนกประชุมหรือเปล่าครับไม่เห็นเข้าอ่ะเขาถามพี่พอดีพี่ว่างอยู่ตอนสี่โมงครึ่ง
อ้าว เมย์อาจจะไปไม่ถึงหรือเปล่าอะไรอย่างนั้นหรือเปล่า
พี่เขาเขาตกเลยแหละเขาตกชื่อพี่แล้วตกชื่อคนวินิไทย ก็เลยไม่มีวินิไทยเข้าวันนี้วินิไทยก็เลยไม่รู้ information แต่ว่าเดี๋ยวเขาจะส่งรายงานการประชุมให้ดูว่าสรุปแล้วเนี่ยสนามแข่งคือที่ทไวไลท์ โรงพยาบาลกรุงเทพระยอง
อ๋อมีสนาม
แถวแถวโรงพยาบาลเราแถว
อ๋อมีสนามอื่นนอกจากสนามลมด้วย
เยอะแยะเลยในเมืองเยอะแยะเลยดีพีมีสลามีบ้านพักเยอะสนามในเมืองเยอะ
ดีพี
ใช่ใช่
เคยไปแต่เจ้าของเคยไปแต่ร้านเขาไม่เคยไปสนามวะ
เออเออเออนั่นแหละนั่นแหละก็คือ สนามสนามใกล้ๆโรงพยาบาลระยองนั่นแหละชื่อทไวไลท์
ทวายไลท์
เออชื่อทไวไลท์แล้วก็แข่งอ่ะสิบแปดถึงยี่สิบสองกันยา
แปดถึงยี่สิบสองกันยา
ใช่ใช่
ก็
อาทิตย์เดียวจบ
ก็แทบจะอันนั้นเดิมเลยเหมือนกับอันเดิมเลย เขาเรียกอะไร
อันเดิมคือมันยังไง
เหมือนกับว่าเขาก็ไปเปรยมาไปไปวันมาช่วงประมาณนี้ครับ สิบเจ็ดกันยาก็ผมได้ยินมา
อ๋อเหรอ
ใช่
คือเขาแค่พูดว่าเดือนกันยาแต่ตอนแรกยังไม่ได้เลือกอาทิตย์กันแต่เนี้ยเพิ่งจะเลือกเพิ่งจะเลือกอาทิตย์กันว่าสรุปว่าเป็นอาทิตย์นี้สิบแปดถึงยี่สิบสอง
เดี๋ยว กัน กันยาอ๋อใกล้ชัตดาวน์เราใหญ่เลยเนาะ
แต่ดาวปกติมันเริ่มตุลาไม่ใช่เหรอ
มันก็ต้องเตรียมการก่อนนะ
อ๋อ แต่เนี้ยคือทุกบริษัทเขาวนกันแล้วไงที่เขา
อ่าใช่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 
ที่เข้าประชุมช้าเพราะว่าเขาเพิ่ง forward อีเมลให้พี่ตอนที่เขาประชุมกันไปได้สักพักละ
เวโต้ ตุลาได้ไหมครับหรือว่าช่วงอื่น
อะไรนะคะ
เวโต้ shutdown ช่วงไหน
ตุลา แถวๆนั้น
แต่
ตุลาเนี่ยคือเตรียมก็คือเตรียมเตรียมงานก่อน
อ่า
อ่าแต่ว่า shutdown จริงๆอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นเดือนพฤศจิกายน
โอ
เออ้
ใกล้ๆคล้ายๆกันนะครับ
เตรียมงานตุลาแล้วก็ shutdown พฤศจิพฤศจิประมาณเนี้ย เทอเราอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ใช่ใช่ แต่ก็ shutdown กี่รอบนะพี่ไม่รอบ
มันแล้วแต่ถ้า shutdown ใหญ่อะรอบเดียวแต่มันจะมี shutdown ย่อยแบบเออเป็นแบบเหมือนกับ small shutdown อะไรเงี้ย
เหมือนช่วง
ลาย shutdown ก็มีบ้างนิดหน่อย
ช่วง quarter แรกมี shutdown ไหมคุณคุณ
มีมีมี
ใช่ไหมใช่ไหม
มี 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 shutdown เพราะว่าหนู หนูมันเข้าไปใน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 เขาเรียกไงนะ
เบเกอร์
เออไอที่มันเป็น main sub อ่ะอันใหญ่เลยนะไม่น่าเชื่อว่าเข้าได้มันไม่มีรูเลยนะเจมส์แต่มันเข้าไปได้ยังไงด้วยวิธีไหนที่ไม่รู้แล้วมันก็ดันเข้าไปแล้วมันโดนไฟ main อ่ะ
ช็อต
main ตั้งกี่หมื่นโวลต์อ่ะช็อตอ่ะ
เต็มเตรียมกันแบบว่า
ตายคาอยู่ตรงนั้นนะแล้วก็ทำ plant shutdown ทั้ง plant นะคิดดูดิ plant ที่มีหก plant ร่วงหมดเลยหก plant พร้อมกันอ่ะ
ใช่เพราะว่ามันน่ามันน่าจะเข้า
ไฟ main ใหญ่อ่ะ
มันน่าจะเข้าจุดจังหวะไฟ ต้องเดี๋ยวเรามีไฟแบบไฟลัดวงจรปุ๊บเออมันน่าจะตัด
นั่นน่ะ shutdown ไปยี่สิบล้านนะตอนนั้นตอนต้นปี
เดือนเดือนไหนไม่รู้
โคตรเซ็งเลยหนูตัวละยี่สิบล้าน
เดือนไหน
จำไม่ได้เดือนอะไรนะแถวกุมภามีนาอะไรแถวๆเนี้ยแหละต้นต้นปีอ่ะ
ที่จริงอ่ะ บริษัทบริษัทใหญ่ๆอ่ะ
เออ
มันจะมี pest control ที่แบบว่า ว่ามีบริษัทต่างๆด้วยมีมีมีประมาณเดือนเยอะ
ไม่จริงๆอันเนี้ยก็คือมันไม่น่าจะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้เลย run มายี่สิบปีแล้วไม่เคยมีเนี่ยมีครั้งแรกมีได้ยังไงไม่รู้
มี มีมีมีรูปหนูให้ดูไหม
เขาไม่ได้เขาไม่ได้มา ชร์ให้ดูแต่ว่าก็คืออย่างอย่างพี่พี่ภูมิอ่ะเขาอยู่หน่วยงาน safety อ่ะเขาก็ไปดูอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าโอ้โหแบบ หนูว่าตอนแรกมันยังไม่ตายทันทีนะพี่แต่แบบ ตอนไหนสักอย่างไม่รู้อ่ะแล้วก็แล้วมันก็ตายตอนแรกมันแค่เหมือนกับมันเหมือนโดนช็อตแต่แล้วก็ตัวมันก็แบบเอียมแต่ยังมันสึกยังกระดุกกระดิกอยู่ยังไม่ตายทันที เห็นภูมิบอกนะ
พี่ภูมิคนไหนครับ
พี่คนนี้
อ๋อคนนี้
เสื้อดำเนี่ยจ้ะ
เดี๋ยวพี่
คนนี้ก็คนนี้อยู่ production พี่บอลเออพี่บอลอยู่
วันก็สิ อ๋อทัน
production เนี่ยถามพี่บอลได้หนูตัวละยี่สิบล้านเนี่ยโอ้โห ทำให้
เดือนเดือนไหนนะครับ
โบนัสปีหน้าก็จะไม่มีก็เพราะมันเนี่ยแหละ <laughs> แถวแถวต้นปีพี่จำเดือนไม่ได้ว่ะแถวแถวต้นปีต้องถามมาได้ไอ้พวกนี้น่าจะจำรายละเอียดได้
เดือนไหนนะพี่นก
โหเป็นเรื่องเป็นราวเลยอะ investigate
กี่กี่กี่วันนะ กี่วัน
ก็ ไม่แน่ใจว่ากี่วันอะ จำไม่ได้เหมือนกันรายละเอียดต้องถามบอลบอลนะรู้เออ
ยี่สิบล้าน
พี่จำรายละเอียดไม่ได้
มีอะไร
แต่ดีที่ว่ามันมีเหมือนกับ มีไฟสำรองนะเขาก็เหมือนกับสวิตช์ไฟสำรองมาสำหรับบางบางรายการผลิตบางแผนเขาก็ผลิตต่อได้อะไรเงี้ย
อ่าครับใช่
เอออาจจะมีของ off grid มีอะไรเงี้ยออกมา
generator เลย
ก็สร้างความเสียหายแต่บางอันอ่ะคือต้อง shutdown ใหญ่ไปเลยก็มีเหมือนกับเป็น small shutdown ไปเลยอะไรเงี้ย พี่คนนั้นน่ะเป็น plant manager
อ๋อคนเขา ฝั่งนู้น
เออพี่คนนั้นอ่ะ
สี่สิบแปด
เออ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 ใช่อ่ะพี่คนที่มีอายุอ่ะเป็น plant manager ของ film production ผลิตผลิตพวกฟิล์มอ่ะเป็นพลาสติกที่เป็นพวกฟิล์มทั้งหลายอะไรเงี้ยเออ
โคตรดังโคตรดังคืออะไรครับ ผมเคยไปทัวร์รอบนึง
เยอะนะ
ตอนนั้นตอนมหาลัย
มีพลาสติกหลายหลายชนิดมากอ่ะพี่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอะไรบ้างเยอะแยะอ่ะหลายหลายประเภทอ่ะ
อ๋อ
มีเบเบนมีอะไรไม่รู้เต็มเลยอ่ะต้องถามบอลนะบอลนะรู้รายละเอียดมากกว่าพี่ โพลีคาร์บอเนต อะไรอย่างเงี้ย ฟิล์มเอออะไรอย่างเงี้ย แต่ก่อนยังเคยผลิตซีดีเลยสมัยมันรุ่งๆใหม่ๆหมายถึงว่าตอนซีดีกำลังรุ่งนะสมัยนั้นนะเนาะ
กำลังแบบว่ามีดีมานเยอะ
เออใช่ มีแบบทำลายการผลิตซีดีโดยเฉพาะเลยอ่ะ แผ่นแผ่นซีดีเลยอ่ะ
สามไม้เลย
เหนียวเหนียวเหนียว
สามไม้ หนักจริง
เออพี่ยังไม่ได้ส่งอันนี้ให้เจมส์ดูเนาะ
อะไร
ไอคอนโดของพี่อ่ะที่พี่บอกอ่ะ
ผมได้จากที่ครับ
เอาเหรอเหรอสรุปว่าหาที่พักได้แล้วใช่ไหม
ใช่ครับจากนี้เลย แถวตลาดบ้านนี่
อ๋อโอเคมันก็ สะดวกตรงที่มันไม่ไกลที่ทำงานมากเนาะไอ้ายคนสวย
โอ้ย โอ้ย
มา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 
เฮ้ยมี ของบรรณาการด้วยยิ้มเร็ว
ลูกสาวลูกสา
ยิ้มเร็ว
วลูกสาว อ่ะเหลือสองชิ้นแล้ววันนี้
แม่เป็นเป็นชนชนชั้นล่างของบ้านนี้สงสาร
ต้องเลยสอง
สงสารมันชน
สงสารมันนะพี่อยากมันไปทำหมันจังเลย
อันนี้ไม่ทำถูก
นะยังแต่เห็นมีตัวผู้มาป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่หน้าสนามพี่กลัวกลัวพี่ไม่อยากให้มันออกลูกออกหลานแล้วไงเพราะว่ามันเป็นหมาจรที่เขาแบบมาช่วยดูที่สนามใช่ไหม
ใช่ อ้าวผมนึกว่าหมา
ไม่ใช่
ก็เห็นตามรถ
จริงๆแล้วก็คือคนที่เป็นเจ้าของสนามอ่ะแต่เขาไม่ได้อยู่ที่นี่ไง
อ่าครับ
เขาก็เหมือนกับว่าเออซื้อหุงอาหารเม็ดมาให้พี่กับพี่ก็ช่วยเลี้ยง
อ่า
แต่ว่าเขาก็ไม่ได้แบบดูแลแบบจริงจังเนาะเออ พี่แกก็แค่ให้อาหารเฉยๆอ่ะไม่ได้ไม่ได้ทำทำทำหมันฉีดวัคซีนวัคซีนอะไรก็ไม่ได้ทำสงสารมันอ่ะ
แต่หมา
พี่ก็แต่พี่ก็หมาแมวสามตัวแล้วที่บ้าน ดูแลก็เดือนเดือนหนึ่งก็เยอะอยู่อ่ะ เจ็ดแปดพันแล้วนะเดือนเดือนหนึ่งอ่ะแมวกินอาหารเปียกใช่ไปหาหาหมอฉีดวัคซีนหยดยาต้องหยดทุกเดือนอะไรอย่างเงี้ย
ค่าค่ากินค่าอยู่เท่าผมเลย
หยดยาก็เดือนละตัวละสี่ร้อยละสามตัวก็พันสองละอะไรเงี้ย
ว่า จริง
แต่พอเราอย่างนั้นอ่ะเราตั้งใจเลี้ยงแบบว่า
ก็ต้องมีแหละเนาะ
จริงจังไม่ใช่เราเราก็เลยดูแลดีไม่ใช่เลี้ยงแบบส่งๆอ่ะเข้าใจว่าเออแบบนั้นอ่ะ เราอุตส่าห์รับเขาเข้ามาแล้วอ่ะได้มีชีวิตใหม่แล้วเราก็อยากให้เขาได้มีชีวิตที่ดีจริงๆไงเออ
ต้องให้มี welfare หน่อย
<laughs>
ไม่ใช่
หมดเลย มันเช็ดเล็บใช่ไหม
ใช่ พี่คนใส่แว่นชื่ออะไร
อะไรนะคะ
พี่คนใส่แว่นชื่ออะไร
พี่ตีค่ะ เสื้อเหลืองใช่ไหมอ่าพี่ตี
ใช่ ใช่ง่วงนอน แรงครับ
ได้ไปกี่เกมนะเกมเดียว
เดียว
อ๋อเพิ่งเกมเดียวใช่ไหม
เดียวแล้วแบบไม่มีแรงเลย
เออเออ
แบบ
นี่ไงเดี๋ยวเกมเกมไม่ต้องหนักมากเอาพวกนี้ก็ได้
เกมเกมแรกแบบเครื่องเย็นๆเครื่องเย็นๆแบบเย็นเจี๊ยบ
ขาจาที่พี่ต้มอะไรเงี้ย อืม ไม่ค่อยมีเวลาใช่ไหมหมายถึงว่าไม่ค่อยว่างมีเวลาแบบออกกำลังกายตลอด
แล้ว สัปดาห์นี้มันก็เป็นมันลี่และคิมลี่ มันก็เลยแบบว่าดูเดือดหน่อยสัปดาห์แรกของเดือน
เป็นไง
เดือดมากเลยครับ
ไหวไหมเหนื่อย พี่ไม้พอเหรอคะมาอีกเกมนึงเร็ว พี่ไม้อะพอแล้วบอลอีกเกมเร็วพี่คู่กับเจมส์แล้วบอลคู่กับภูมิเหมือนเดิม ให้พักแป๊บนึงก่อน
ไม่ไม่
เออ เออแล้วเดี๋ยวนี้เห็นแต่ก่อนยังแบบเพื่อนๆที่บริษัทยังมีมาแบบตีกันบ้างเดี๋ยวนี้หายไปหมดเลย
จองวันพุธจองวันพุธแล้ว
อ๋อเหรอเปลี่ยนเป็นวันพุธไม่น่าเหรอเออไม่เจอเลย
ใช่ อันนี้มา
แสดงว่าวันพุธเดี๋ยวก็ได้เล่นอีกวันหนึ่ง
ใช่ครับ เป็นการเหมือนกับมาวอร์มก่อนวันนี้
เห็นว่าวันพุธปกติมันจะเงียบใช่ไหมที่เนี่ยไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีคนป้าหรือจองเต็มไหมเต็มทุกสนามไหม
ก็ไม่ได้เงียบขนาดนั้นนะพี่นก
เหรอ
ใช่ครับอาจจะมีม้วน ม้วนบริษัทหรือว่าเด็กกัน อาจจะนี่แต่ผมไม่รู้นะแต่
ไม่แต่เราเคยมาเล่นวันพุธหรือยังอ่ะ
ก็มาตลอดครับรอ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 บเดือน
อ๋อเหรอ
เดือนที่ผ่านมา
แต่ว่าช่วงหกโมงถึงสองทุ่มเนี่ยก็คือเต็มทุกสนามหกสนามเหมือนกัน
เต็มครับ
รอบอ๋อ
แต่ไม่เต็มเท่าเท่าเท่าเหมือน
พี่ ถ้าวันอังคารพฤหัสใช่ไหมอังคารพฤหัสจะคนเยอะกว่าอ่า
ใช่ ใช่ พี่นกมาวันศุกร์ไหม
อะไรนะครับ
เคยมาวันศุกร์ไหม
ไม่เคยมาวันศุกร์พี่พัก ส่วนใหญ่วันศุกร์พี่จะพัก ในวันนี้แลดูเหนื่อยมากเลย เป็นอะไรหน้าซีดมากเลย เป็นอะไร อ๋อนอนดึกใช่ไหม ทำไมดูบอลเหรอ
ไปหมดเลยวันนี้
มาเล่นอีกเซตหนึ่ง นะคะ วันนี้เออวันนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ พี่ต้นหอมตอนแรกพี่ต้นหอมอ่ะพี่จะให้เขามาเล่นกับเจม แล้วพี่ก็ไปกรุงเทพกระทันหันแล้วแกกลับมาไม่ทันก็เลยไลน์มาบอกพี่นกผมเข้าสนามไม่ทันแล้วนะผมไปกรุงเทพรถมันติด ไม่ได้ นะ ไม่ก็เนี่ยก็ชวนเจมาลงมาลงด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วแข่งไม่ได้ คนของเราก็มีแค่เนี้ยพี่ มือวางจับไม่ได้ ผู้ชายนะตอนนี้ถ้าจะตีดีก็มีต้นกับ ต้นกับถึงจะแข็ง แล้วก็เจนลองลงมาอ่าประมาณนั้นก็อยากให้ไปลองเล่นด้วยกันดูแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาเล่นเนาะ ใช่ใช่มาเป็นไรเล่นมาก่อนค่ะ
เกือบไปแล้ว